นะคะ ลูกพลับ ลูกพลับ นี่ หนึ่งลูกนะคะ สาลี่ก็มีนะคะ สาลี่ ข้าวเก๋อิ่มแล้ว ตักข้าวมานิดเดียวกินหมดละ กินเยอะไม่ดี เดี๋ยวเขาบอกว่าอ้วน <laughs> มียิ่งยิ่งมีคนบอกว่า โอ้ยพี่เก๋กินเท่าไหร่ พี่เก๋ก็ไม่อ้วน พี่ก็เลยต้อง ต้องลดหน่อย กินเยอะมาก นี่นะคะ สาลี่ อันนี้ลูกพลับนะคะ ลูกพลับกับสาลี่ กินได้เลยนะคะ ดูเวลากัน <laughs> เขาบอกว่าให้ไลฟ์ไปอย่าดูเวลา เราก็ติดดูอยู่ดูอยู่นั่นแหละ นี่นะคะ สาลี่ลูกพลับนะคะ โอ้เสียงสะท้อน <laughs> อืม อันนี้ก็อร่อย เปลือกมันจะแข็งๆนิดนึง ถ้าเราไม่นั่นเราก็ออก มันไม่แข็งหรอก มันเหนียว อืม ปอกเปลือก อืม อร่อย ฝากตัวกับหัวใจบ้าน บ้านผิงอันน้องใหม่ด้วยนะคะ ทุกๆบ้าน น้อง น้องผิงอันต้องแวะไป ต้องแวะไปเที่ยวบ้านทุกพี่ๆเขาทุกคนเลยเนี่ย ยิ่ง เอ เค สายน้ำมั้ง เสียนะ เขาจะมีงานเยอะ เขาไม่เห็นเราไป เขาก็จะไม่มา <laughs> พี่ก็กลัวแบบว่าเพื่อนๆลืมนะ พี่ก็ไปทุกบ้านเนี่ย กลัวเขาไม่มา <laughs> พูดไป เก๋ก็ว่าไป <laughs> พี่ไปดู พี่ไปดูนิทานนะ ไปดู ไปดูตอนไลฟ์ก็ดูนะ แล้วก็ไปดูย้อนหลังอีกนะ กลัวเขาไม่มา <laughs> อ่าไม่ใช่ ล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> เนี่ยดูเลยคุณน่านนครอ่ะ ไปดูสาวลำวงสาว <laughs> ลืมลืมมาหาบ้านเก๋ๆเลย <laughs> มาแล้วพ่อน่านมาแล้ว <laughs> อืม หั่นแบบนี้ก็ดีนะ ชิ้นใหญ่ดี ย่าเหลียว สวัสดีค่ะ เก๋ลืมย่าเหลียวไปเลยทิ้งไว้ ทิ้งบ้านนั้นไว้ลืมย่าเหลียวเลย <laughs> พรุ่งนี้จะไม่มีเมนูเมนูนี้แล้วนะคะ ผลไม้เนี่ย ลูกพลับนี่ก็มาสองวันแล้ว <laughs> ลูกพลับนี่ ชอบกินมากมันหวานดี ย่าเหลียวมากินผลไม้ค่ะ ย่าเหลียวบอกอิ่มแล้วข้าว ช่องนี้เลยผิงอัน มีช่องเรื่องเล่าพานพรไง เธอไม่ให้เขาไปเหรอ เธอไม่ให้เขาไปเหรอ เรื่องเล่าพานพรน่ะน้องผิงอัน ช่อง เอ เค สายน้ำนี่เขาไม่ค่อยชอบลงคลิป แต่ก็ไปให้เขาทั้งสองบ้านน่ะ แบตเตอรี่ต่ำ